ตัวนี้เป็น
ยกสามชิงที่สามมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบห้า
มาติดตามครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเฉียบขาดอ่าครับจะฝ่าดงแข้งซ้ายของชนะมารเข้าไปต่อยได้หรือไม่ได้ครับโดนแล้วครับกกหูอ่าครับเสียบซ้ายมา
น้ำบาน โอ้โหน้ำบานไปแล้ว หมัดแรกนะครับของยกสาม
โอ้ขอเอาครับแข้งซ้ายกับหมัดดูครับ
กาดซ้ายครับมือซ้ายตกไม่ได้ของชนะมารครับ
เฉียบขาดจะย้ำแค้น หรือ โดนรอบที่สี่
โอ้ยกนี้โดนอีกแล้วครับต้นยก
เรียกว่าเตะขวามาจับเลยครับชนะมารจับเลยครับให้เตะด้วยฮะแต่ก็จับครับ
ถึงตัวแล้ว โดนยัน
เอาครับ เดินเร็วขึ้นครับ เฉียบขาดถ้าเดินช้าเนี่ยโดนครับอ้าว โดนทิ้ง
อ้าว ยกนำ เฉียบขาดยกนำชนะมาร
ลงไปบ้างครับชนะมารเอาอีกที
ใจซ้ายจับบ้างแล้วเกิน เกินสองเก้าเกินสองเก้าทำไม่ได้อย่าจับเชือก
เอาครับเริ่มยกนี้เปลี่ยนแผนเปลี่ยนเกมทั้งสองฝั่งครับ
กรรมการก็ต้องเบรกให้ไวแล้วครับต้องให้ทันเกมด้วยครับนักมวยจะได้ไม่เอาเปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน
ขยับขยับต่อ ดูครับ
เฉียบขาดยังเป็นฝ่ายเปิดเกมต่อยหมัดครับเน้นที่หมัดขวา
โอ้ย มา
แค่
เตะขวา
ถูกจับอีกแล้วไม่เป็นไรครับหลุดออกมาได้ เฉียบขาดแก้แล้วนะครับจ่าตุ๊แก้ทางมวยให้เฉียบขาดแล้ว
โอ้ยกนี้ครับอ้าวครับสลับ
โอ้
เดินแทง
แทง
กินเข่าซ้ายครับสลับ
โอ้จะเตะไม่เตะครับนี่ครับมาอีกแล้วครับอีกครั้งไม่ได้
เอาอีกแล้วครับ
มั่นใจแล้วครับเฉียบขาดอ้าวครับจิ้มหมัด
ชนะมารขาดขาดเกินเกินไปหน่อยแล้วครับจังหวะ
ดูเหมือนว่า
ยกนี้
โอ้ยอ้าว
เฉียบขาด ทำงานเข้าที่เข้าทางแล้ว
ผลัดกันคนละยกครับ ยกที่แล้วเฉียบขาดขาดขาดเกินเกินยกนี้ชั้นน้ำมานครับ
ก็มาเล่นใช้สมองมวยจังหวะชิงครับชิงเตะต่อยขวา
โอ้โห เปิดด้วยแข้งแล้วตามด้วยหมัด
นี่มวยซ้ายกับมวยขวาครับซ้ายของชนะมารดูช้าลงไป
ชิงทำก่อนต่อยหมัดหนึ่งสอง เตะขวากดลงมาเสียบ เอาแล้วครับ
โอ้รับบ่อยๆไม่ดีครับชนะมาร โดนบ่อยๆมันยุบมันช็อตได้ครับ
ระวังเชือกระวังเชือก
โอ้ยกนี้กับยกที่แล้วคนละเรื่องเลยครับนี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับศึกมวยปนเสือปัดมาครับ
โอ้โดนหมัด แลกกัน
แข้งตักจิ้มมาโต้
แข้งซ้ายกับหมัดขวา
แข้งไป อ้าวลงไปเองครับ
เสียหลักครับก้นจำเบ้าลงไปชนะมารหมด
โอ
ยกที่สามพ้อดี
ยุ่ง
เปลี่ยน เอาครับมาดูบนเวทีครับกำลังดูเด็ดเพชรมันครับ
สมศักดิ์ศรีสมราคาคู่ชิงที่สามปูนเสือตัวที่สิบห้าจริงๆครับมุมแดงชนะมารน้ำเงินเฉียบขาด
ยกสามนั้นชนะมารปรับ ปรับแผนยังไม่ขึ้นยกสี่ปรับขึ้นหรือยัง เตะซ้ายเตะซ้าย
เร่งเกมเร็วขึ้นครับชนะมารด้วยการโหม
ยังไม่เข้าครับ
เตะซ้ายครับแต่ว่าโดนเตะขวาสวนกลับเฉียบขาด ล็อกวงใน วงในเสียบ ขาด ชนะมารพยายาม จับให้ได้และแทงให้ได้ด้วย
เชื่อว่าถึงแตกหัก
เอาครับยกนี้มาดูวงในครับ
ยกนี้
วงนอกเห็นแล้วครับวงในอ้าวครับหักเหลี่ยมแล้วตอนนี้เดิน เดินเร็วขึ้นครับชนะมารเจอเข่า จับมาได้เจอเข่าโต้
ดูครับแต่ละดอกของเฉียบขาดพยายามเน้นครับแต่ว่าชนะมารไม่สน ชนแล้วครับคิดไวทำไวแล้ว
ทั้งแรงทั้งเหลี่ยมแล้วครับใช้กันเอาแล้วครับ พิสูจน์กันที่ไหนนี่โอ้ศอกสั้น
อ่า
ยางกันฟันล่วงเลยครับ ยางกรรมการยังไม่เห็นครับ
กรรมการมองไม่เห็นครับบนเวที ยางกันฟัน
โอ้โหเลยครับพลิกไปพลิกมาแล้วครับ
กรรม
นี่อัดกันคนละยก อัดกันคนละยกเลยครับ ยางกันฟันหลุดออกมากรรมการยังไม่เห็น
ถือว่าได้เปรียบนะครับ นักมวยที่ไม่ใส่ยางกันฟัน น่าจะเป็นยางของ
กรรมการ
ยางกันฟันของทางด้านเฉียบขาดครับ
ยัง
เอาครับ
โอ้โหกอดกันมาแน่นเลยครับ
โอ้ตอนนี้มองไม่เห็นครับ
โอ้โหโดนเข่าไปสามดอกครับเฉียบขาด
มัน เป็นช่วงเวลาที่ไม่เห็นจริงๆ
เฉียบขาดตีเข่าครับแทงไปสามดอกสี่ดอกแล้ว
โอ้โหเกือบจะตกเวที กลับเข้ามากลับเข้ามา
กรรมการยังไม่ ยังไม่เห็นว่า ยางกันฟันของเฉียบขาดไม่มีฮะไม่อยู่ในปาก
มองไม่เห็นนะครับ โอ้โห เกมเข้มข้นดุเดือดเร้าใจแล้ว
เอาครับ ตอนนี้นักมวยอยู่ในเกมครับดูครับ โอ้โหมองไม่ มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นแล้ว
กรรมการเชิดชัยยังไม่เห็นอยู่ดีนะครับ ข้างล่างก็พยายามจะส่งสัญญาณว่านักมวยไม่มียางกันฟัน
คือ กรรมการดูแต่นักมวยครับ
ตอนนี้ เกมบนเวทีกำลังเข้มข้น
พยายาม
กรรมการก็ มองไม่เห็นครับเกมยังต่อเนื่อง
อีลุงตุงนางครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่าอีลุงตุงนางไปแล้ว โอ้โห ไม่หยุดเลยครับ ยางกันฟันหลุดไปแล้วกรรมการยังไม่เห็นครับ ยางกันฟันหลุด
สนุกอีกแล้วครับ
ยกสุดท้าย
ชมกันต่อครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ คนละยกหรือเปล่าครับโอ้โห
ใคร ใครที่สาม ใครมาเอาอะไรครับ
ชนะมานั้นกางเกงสีแดงครับศรีสะเกษน้ำเงินสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูเฉียบขาดครับ เอา พยายามจะใช้ขวางค้ำแทงครับ ดูจังหวะแรกของเฉียบขาดครับ
เป็นเกมที่เข้มข้นบีบหัวใจพอสมควรทีเดียวสำหรับกองเชียร์จาโตนั้น เหนื่อยแน่นอนครับ
โอ้ตอนนี้ครับไปที่มุมของน้ำเงินครับจะทำยังไงแข้งมาเจอเข่าโต้
เข้าไปอยู่ในเหลี่ยมอยู่ในบ้านตัวเองครับ
เอาครับเวลายังมีครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทยเจ็ดสีศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้คู่ชิงที่สาม
อ้าว ไม่เอาแล้วหรือยังไง ไม่เอาทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหปล่อยเวลาไปเหลือเยอะแล้วครับเวลา ไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนแล้วครับ
กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีชลัดเรียกทั้งคู่แล้วครับ เรียกทั้งคู่ว่าต้องชกนะต้องชกนะต้องออกอาวุธนะ เอาไหมไม่เอาอีกครับโอ้
ไม่เอาอีกโอ้
โอ้ฉวยโอกาส
ไปวิ่งหนีครับ
ฉวยโอกาส
เตะเข้าแผ่นหลังเต็มๆเลยครับ
ไปหันหลังแล้วครับชนะมาร
โอ้
เฉียบขาดและฉวยโอกาสเตะกลางหลังสักป้าบหนึ่ง
บาง
โอ้นี่ครับมวยบางทีมันเผลอกันไม่ได้
<laughs> ดอกเดียวก็เสียวได้
โอ้จังหวะทีเผลอครับ
โอ้ดูครับ
เอาครับห่างกันอย่างนี้อาวุธไม่ถึงก็แน่นอนครับ
เขาเรียกว่า ยิ้มเลยครับเฉียบขาด อย่าเชื่อใจตนเองมากเกินไปครับ
เอง
ทั้งหมดอยู่ที่กรรมการให้คะแนน
วัดไปที่คะแนนข้างล่างสามท่านแล้วครับ
ขออีกครับ ขออีกหน่อย
โอ้ กรรมการบอกขออีกนิดครับเพราะว่าจะได้ให้คะแนนง่ายขึ้น
อ่า
แต่ว่าดูครับนักมวยมั่นใจตัวเองทั้งคู่แล้วครับ
ไม่เอาครับชนะมารก็ไม่เอา เฉียบขาดก็ไม่เข้า
ผู้บรรยายก็ไม่รู้แล้วครับว่ามุมไหนจะชนะครับ
ครับก็อยู่ที่เกมการแข่งขันการบรรยายก็บรรยายเกมนะครับ
ครับเราให้อรรถรสในการติดตามชม เท่านั้นแหละครับ
รอเวลาแล้วนะครับ รอเวลาแล้วเวลาเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ
เสียดายเวลาครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่ทั้งคู่ยื้อทางกันอย่างนี้ครับ
จบแล้ว จบแล้วครับชิงที่สาม ใครจะได้ตำแหน่งที่สามครับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
โอ้ไปที่น้ำเงินครับ
ชูมือไปทางด้านฝั่งของ เฉียบขาดปอพงสว่างได้ตำแหน่งที่สามไป
โอ้